ครับวันนี้พากันมาสอมน้ำมาปลาครับ นะครับ ดึงได้หลายได้หลายเงาเลยครับ เมื่อยครับเมื่อยฟังเสียงหายใจเลยครับตอนนี้ ก็อย่าว่าอย่าไปเห็นผลงานครับ ผมเลยถ่ายลงซื้อครับ นี่ครับพนักงาน ท่านอบตทั้งหลายครับเมื่อยปะครับ
เมื่อยครับเมื่อย
บ่ครับบ่ครับบ่มี
เบิ่งสภาพรถครับดิ
เมื่อยครับลงทุนกับหมูยันผู้ระดับบริหารว่าที่เห็นว่าเห็นนะก็เลย โซ่ผลงานหน่อยครับ
ลงทุนประมูครับบ่ดิ
กดไลค์ให้ได้ด้วยครับมือนี้
ยาน ยานมาแล้วครับบ่ดิยานมา
นี่ครับ
นี่คือเก่า
แล้ว
ครับ ประมาณสัก50-60 เมตรครับเดี๋ยวนี้เขาจะได้20 กว่าเมตรครับ
ก็ได้ 20 เมตรนี่แหละครับเหลืออีก40 เมตรครับ สู้ๆครับสู้ๆ
สู้ๆครับ
นี่ครับเครื่องทุนแรงครับ
ครับ
เนี่ยผ่าสองพื้นนี่
ไปครับ ครับหัวหน้าใหญ่ครับ
นี่ครับลูกหัวหน้าทีมครับนี่ครับหัวหน้าทีม
ครับหัวหน้าทีม
เครื่องทุนแรงครับ
ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะเฝ้า
แล้วมาแล้วกันนี่แหละครับผู้นี้แหละครับมาเป็นนะครับ
พักเมื่อยก่อนครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
พักจะ หาที่ก็ได้
ครับ
2-3 นาที
ครับ ผมกับมีคือกันอยู่เด้ <laughs> ตัวกับอยากเขาคือกันอยู่ครับ ครับ การต้องใช้ทำเมือสีใหม่สีห้างครับ
เอาหนึ่งสอง
เดี๋ยวครับเน็บน้ำมันจะขีดตุ่มครับเดี๋ยวผมพักก่อนครับ
แหมพวกนี้
มันมีแล้วอยู่สูง
ครับ
ผมอยู่ต่ำ
เนี่ยครับพอน้ำได้ขีดตุ่มครับอยู่บนมันห่างเลยนะครับ เมื่อยปะครับเมื่อยปะทีมงาน
บ่
หนาวอ่ะนี่ สุดท้ายครับ
เอาได้ปะเนี่ย
เมื่อยแล้วล่ะ
ไม่อยากครับเมื่อย
มาอีกประมาณครึ่งนึง
นี่ครับ ทุ่มเทปันไดเบิ่งอะไรครับว่ายังมาว่าทุกผมมาเห็นงานอยู่
โอ้ย
เลย
เจียงนี่
ครับ
เพื่อนอีกคือเอา
บ่เป็นบ้านผมเลยเนี่ยครับ
ทุ่มเทครับทุ่มเทมือนี่
เกียบอยู่ไส
มีโอกาสเดี๋ยวหาคนครับสอบมือนี่ว่าเมื่อย หายใจ นี่ครับตัวที่ดึงขึ้นมากก็เลย
มา ถึงแล้วจังมาเบิ่ง
นี่ครับ เนี่ยตัวให้ไหลมันก็เลย
ถ้าอยากล้างมือบอกเด้อ
อยู่ใต้บาดาลเลิกๆคุณครับ
นี่ดำอยู่บุนุ่ม
นี่อะเนาะ
โอ้ยปล่อยมาซะนะมันบ่หลอกขึ้นบุญบ่
ออกแล้วไปกินที่ถึงก็ได้
มีน้ำล้างบ่
นี่เด็ดน้ำ
ไม่ได้นำ
ปะ
เดินไหลตัว
ครับผลงานผมก็เลย
เปิดเลย
ทุ่มเทขึ้นกันครับ โอ้เมื่อยครับมือสั่นพร้อม เมื่อยเมื่อยเมื่อย
เอาขอตัว เอาขอตัว
เบิดละมื้อนี้
สู้ๆเก่าครับโอ้มือสั่น
ขอตัวตรงนี้สองตัวนี้เขาถือว่าตัดเขาใส่คือเขาใส่ตัวโต ครับตัวนั้นมันเป็นปากเขาเลย
ฮะ
เห็นมันก็เบิดเหรอครับปากนิ้วเครื่องบ่
ตัวใด
ตัวปากก็หมดเลย
มันแก่อยู่
ใส่
ยอดป่ะครับ ยักกันยักงานเลยครับมือนี่เมื่อยแหง <laughs> ครับ มาตรวจงานพร้อม
นุ่ม
ชื่อเอ็มร้อยครับไปยัง
ๆว่าให้มันเอาเข้ามาถ่ายรูปเอาเข้ามาประกอบ
อันนี้